ธุดงค์ตามรอยหลวงปู่เทพโลกอุดร ในภพชาติที่ 85 โดยพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโล ปกติหลังจากออกพรรษาแล้ว อาตมาจะออกจาริกธุดงค์ทุกๆปี ในปีนี้ได้ธุดงค์จาริกตามรอยหลวงปู่เทพโลกอุดร ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ทุ่งแสลงหลวง จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก ขอเชิญติดตามเรื่องราวการจาริกธุดงค์ตามรอยหลวงปู่เทพโลกอุดร ต่อไป วันอาทิตย์ที่ 23 ธันวาคม 2550 เดินทางออกจากวัดพระธาตุภูเพก มีโยมสวรักษ์ชิมาดา พร้อมโยมผู้ชาย3ท่าน ร่วมเดินทางด้วยเวลา 09.00 น.เดินทางผ่านจังหวัดขอนแก่นเข้าน้ำหนาว ทะลุเข้าหล่มสัก แวะวัดประดุกของครูบาลุ่ม ถามถึงทางเข้าเขตเขาพนมฉัตร พอดีครูบาลุ่มมรณภาพไปเกือบ10 ปีแล้ว จากนั้นก็เดินทางไปกราบหลวงปู่ละไมทิตมโน ที่สวนสมุนไพรนันทาสุขาวดี อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่ร่วมที่วัดหลวงปู่ ตอนเช้าหลวงปู่กวนยาสมุนไพร ใครๆก็ลือกันว่าหลวงปู่ละไมอายุ 140 ปี อาตมาได้ถามทางเข้าเขาพนมฉัตร องค์หลวงปู่ละไมบอกให้ไปที่เขาปู่เขาย่า ถ้ำฟืม ถ้ำสมบัติเสียก่อน วันอังคารที่ 25 ธันวาคม 2550 เดินทางไปถึงสามแยกวังชมพู เข้าไปบ้านวังทอง วัดของหลวงพ่อบุญช่วย สนทนากับท่าน มีทายกมารับไปพักที่บ้านสวนทายกหลุย พักรอรถ2 คืน คณะโยมที่มาส่งมีโยมกมล เล็ก บวรพัฒน์ เจี๊ยบ วันพฤหัสบดีที่ 27 ธันวาคม 2550 หลังจากฉันอาหารแล้วเดินทางขึ้นเขาถ้ำฟืม เขาปู่เขาย่า มีโยมคมโยมหลุยมาส่ง ทางลัดเลาะไปตามเขาหลายลูก และรถธรรมดาขึ้นไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็นรถโฟร์วีลถึงขึ้นไปถึง มีภูเขาถ้ำฟืมลูกใหญ่ตระหง่าน ได้พักอยู่ที่ตีนเขาลูกนั้นกลางลำห้วยที่น้ำแห้ง อากาศยังหนาวมาก มีโยมตาชิ้นเป็นเจ้าของสวนพักอยู่ข้างล่าง 15 วัน ได้สัมผัสธรรมและมิติลี้ลับมากมาย อีก 15 วันขึ้นไปพักอยู่บนหลังเขาปู่เขาย่า ซึ่งขึ้นไปยากมาก ต้องเกาะรากไม้ไต่หน้าผาขึ้นไป ความสูง 2,000 เมตร ลำบากมาก สภาพป่าดงดิบเงียบอากาศหนาวกว่าข้างล่างมาก ได้ที่กลางกรดข้างลำธารสายเล็กๆ ในป่าลึกเงียบสงัด การภาวนาเป็นไปได้ดี พิจารณากาย เวทนา จิต ธรรม หมุนอยู่อย่างนั้นเต็มกำลัง จนถึงขึ้น 14 ค่ำวันจันทร์ที่ 21 มกราคม 2550 ก่อนลงข้างล่าง 2 วัน มีสภาวะธรรมเกิดขึ้น พิจารณาโครงกระดูกอย่างชัดเจน จนร่วงลงเป็นผุยผงทั้งกายตนหรือคนสัตว์ เป็นเสมอแค่กองกระดูกเท่านั้น จนกระทั่งภายนอกภายในก็แค่กองกระดูก ราบเรียบเฉกเช่นเดียวกันทั้งโลกจักรวาล เป็นเพียงผุยผงแห่งกองกระดูก อิ่มเอิบในธรรมสภาวะที่ปรากฏ ส่วนร่างกายอาหารหมดอดข้าวอดอาหารอยู่ 3 วันเต็มๆ มีเวทนา ช่วงบ่าย ตัวสั่นร้อนๆหนาวๆเป็นพักๆ แต่ก็อาศัยอารมณ์ธรรมที่ปรากฏ เวทนาจึงไม่มีอิทธิพลเหนือจิตใจได้ ผ่านอารมณ์ ผ่านการทดสอบที่ทำฟืม ก็พอดีโยมนิมนต์ไปประเทศอินเดีย โดยการนั่งสมาธิติดต่อมากราบนิมนต์ในช่วงเวลา 22.00 น.ของคืนวันเสาร์ที่ 19 มกราคม 2551 เพราะช่วงนั้นอยู่ในป่าลึกมากไม่มีคลื่นโทรศัพท์ ออกจากป่ามาพักอยู่ป่าแดง บ้านไร่ไก่ขัน อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2551 พักเพื่อเตรียมตัวไปขึ้นเครื่องบินที่สุวรรณภูมิ ตอนนี้เราจะมาดูธุดงค์อินเดียกันละธุดงค์อินเดียตามรอยหลวงปู่เทพโลกอุดร ในภาพท่านจะเห็นหลวงปู่เทพโลกอุดร เดี๋ยวจะมีเรื่องที่พูดคุยให้ฟังตามบันทึกของพระอาจารย์ เหตุที่มีการเดินทางไปอินเดียนั้น หลวงปู่เทพโลกอุดรมาบอกว่า จะต้องเดินทางไปประเทศอินเดียติดต่อกัน3 คืน แต่เราไม่เชื่อ เลยอธิษฐานว่า ถ้าหลวงปู่เทพโลกอุดรให้ไปจริง ก็ขอให้มีปรากฏการณ์ดังนี้ 1. ขอให้ฝนตกต้อนรับ 2. ขอให้พระบรมสารีริกธาตุเสด็จและได้อัญเชิญกลับเมืองไทย 3. หลวงปู่บอกว่าโยมที่ไปด้วยจะได้สภาวะธรรมที่พุทธคยา ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ 4. ญาณวิถีของอาตมาจะ จุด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  ผลก็เป็น ตามที่หลวงปู่ทำนายไว้ล่วงหน้าทุกอย่าง บัดนี้ขอเชิญท่านติดตามธุดงค์ตามรอยหลวงปู่เทพโลกอุดรที่ประเทศอินเดีย วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2551 เวลา 12.00 น.รวมกันที่สนามบินสุวรรณภูมิ รวมพระ 9 รูป โยม 50 คน เดินทางด้วยสายการบินอินเดียลงที่สนามบินกัลกัตตา ถึงสนามบินสภาพสนามบินเก่า เจ้าหน้าที่งงกับคณะเรากว่าจะออกจากสนามบินได้ใช้เวลา 2 ชั่วโมง ถึงที่พัก 18.45 น.พักที่โรงแรมเล็กๆ พอพักได้ บรรยากาศอินเดียยังคงสภาพสงบเรียบง่าย เช้าวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2551 ออกเดินทางผ่านบ้านชนบท ผ่านหมู่บ้านทุ่งนาทุ่งเลี้ยงสัตว์ วัวแพะ ชุมชนสองข้างทาง ชุลมุนวุ่นวาย แต่เขาก็สงบ มีการค้าขายสองข้างทาง ตลาดของอินเดียชอบอยู่สองข้างทาง ผู้คนจอแจ ถนนผ่านตลาดทุกที่ทุกเมือง เดินทาง 14 ชั่วโมง ถึงพุทธคยา เวลา 19.00 น.ฝนตกหนัก ต้อนรับถึงดินแดนพุทธภูมิ พักอยู่ที่โรงแรมข้างวัด เช้า วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2551 ฉันอาหารเตรียมที่สร้างพระเจ้าทันใจ หน้าวัดไทยมคธ ตอนสายเดินทางไปสักการะพระเจดีย์พุทธคยา พระศรีมหาโพธิ์ ถึงเข้าข้างในเย็นสบาย อากาศเย็นสัมผัสพุทธคุณเย็นเข้าไปในจิต มหาเจดีย์องค์ใหญ่มีพระพุทธเมตตาประดิษฐานอยู่ ภายในเจดีย์ พระพุทธรูปสะกดใจของผู้กราบสักการะให้ปลื้มปิติอิ่มใจที่ได้สักการะ พร้อมมีความสุขสงบสันติได้ถวายผ้าไตรจีวรด้วยหนึ่งไตร แล้วเดินเวียนเทียนรอบมหาเจดีย์ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พุทธอาสน์ที่ประทับตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อยู่ในสถานที่ปราบปลื้มปิติใจมากในสถานที่ตรัสรู้ เหมือนได้นั่งอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า และได้ฟังธรรมจากพระองค์โดยตรงเฉพาะหน้า เย็นจิต เย็นใจ ไม่มีคำอธิบาย บางคนน้ำตาไหลขนลุก แม้แต่ใบพระศรีมหาโพธิ์ก็ร่วงหล่นมาให้นำมาระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ตอนสายกลับมาร่วมสร้างพระเจ้าทันใจ ตอนบ่ายคณะโยมขึ้นเขา ดงสิริ สถานที่ทรมานร่างกาย มีวัดพระทิเบตอยู่บนยอดเขาอากาศดีเย็นสบาย และมองเห็นภาพนักบวชโยคีมาปฏิบัติธรรม ทรมานร่างกาย สองข้างทางเดินขึ้นเขามีคนขอทานนั่งยาวเหยียดจนถึงยอดเขาเกือบพันคน เป็นคนยากจนมากๆ ผ้าคลุมขาดทะลุดำเหม็น ตอนเย็นลงจากเขามาร่วมเจริญพุทธมนต์ฉลองพระเจ้าทันใจองค์แรก เป็นประวัติที่ได้สร้างพระพุทธรูปในต่างประเทศ คณะช่างทุ่มเทกำลังกายใจที่จะสร้างผลงานไว้ในพระพุทธศาสนา ขณะทำพิธีมีภาพปาฏิหาริย์เยอะมาก มีผู้มาร่วมในโลกทิพย์เยอะมากที่มาร่วมอนุโมทนา เช้าวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2551 ถวายพระเจ้าทันใจแล้วเข้าสักการะพระเจดีย์พุทธคยาอีกวาระ ก็ได้ทำวัดกรรมฐานเย็นจิตเย็นใจไปตามกัน กราบลาพระพุทธองค์ไปเมืองพาราณสีต่อ บางคนน้ำตาไหลด้วยอาลัยในสถานที่ เดินทางต่อไปพาราณสี เมืองก่อนพุทธกาล 4,000 ปี เป็นเมืองเก่าแก่ ศูนย์กลางการค้าขาย สินค้าเช่นผ้ากาสีของแคว้นกาสีเมืองพาราณสีอันลือชื่อ กลางเส้นทางสายไหมยุทธศาสตร์ทางการค้าที่ยิ่งใหญ่ ในอดีตผู้คนมากมาย ร้านค้าสองข้างทางเรียงราย ผู้คนจอแจแออัด แม้ปัจจุบันก็มีผู้คนเยอะแยะและมีพระราชวังของเจ้า วงต่างๆหลายแห่งริมฝั่งแม่น้ำคงคามหานาที แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ของชาวอินเดีย ที่ไหลมาจากเทือกเขาหิมาลัย และมีที่เผาศพที่ว่ากันว่าไฟไม่ดับมากว่า 4,000 ปีมาแล้ว คนอินเดียจะถือว่าศพใครได้มาเผาศพที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา จะได้จุติไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ยุคปัจจุบันก็ทำได้เฉพาะคนรวย ถ้าคนยากจนก็อาจเอาไปโยนทิ้งป่าช้าให้แร้งกาสุนัขกิน ยังมีให้เห็นอยู่ แม่น้ำคงคาเป็นสายเลือดของคนอินเดียที่หล่อหลอมอารยธรรมของคนอินเดียมาแต่โบราณ
ราคา
เช้าเช้า
ยูซุชิระ
เช้าเช้า เช้าเช้าจะมีคนมาอาบน้ำในแม่น้ำคงคาเต็มท่าน้ำทั้งชายหญิง ทุกเพศทุกวัย ที่ขาดไม่ได้คือคนขอทาน ริมทางเดินที่ลงสู่ท่าน้ำ คนอินเดียมีความเชื่อว่าอาบน้ำที่แม่น้ำคงคา แล้วล้างบาปล้างมลทินได้ ผู้คนจึงมุ่งมาที่เมืองพาราณสี เพื่ออาบน้ำที่แม่น้ำคงคา หรือมานอนรอความตาย เพื่อจะได้เผาศพที่ฝั่งแม่น้ำคงคา ส่วนความเกี่ยวข้องกับพระศาสนานั้น ห่างจากตัวเมืองพาราณสีไปทาง ตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 10 กิโลเมตร เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนา โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน มีเศษสิ่งก่อสร้างยุคพระเจ้าอโศกมหาราชมากมาย โดยเฉพาะพระคันธกุฎี ของพระพุทธเจ้า เสาอโศก ธรรมเมฆสถูปใหญ่โตและสถานที่ที่พระพุทธเจ้าโปรด ยสกุลบุตร และบิดาของยสกุลบุตร คณะโยมได้ร่วมสร้างพระเจ้าทันใจที่วัดสารนาถ วัดไทยที่อยู่ติดรั้วป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ได้สวดธรรมจักรที่พระสถูป9จบ เวียนเทียนถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก คณะโยมเข้าชมพิพิธภัณฑ์ ชมพระพุทธรูปงดงามที่สุดของอินเดีย ชมหัวสิงเสาอโศกสวยงามมาก ตอนเย็นถวายพระเจ้าทันใจ บรรยากาศหนาวมาก เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระเจ้าทันใจ ตอนเช้าวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2551 เดินทางไปเนปาลลุมพินีสถาน ที่ประสูติเจ้าชายสิทธัตถกุมาร ไปถึงเวลา 17.00 น.กว่าๆอากาศหนาวเย็นฉันน้ำปานะที่วัดไทยลุมพินี หมอกขาวเพราะใกล้เขาหิมาลัย เราพักที่โรงแรมนิโก้ ตอนเช้าเข้าพิธีสร้างพระเจ้าทันใจ ที่วัดพุทธศรีรังกาหน้าสวนลุมพินี แล้วเข้าชมสถานที่ประสูติ ซึ่งมีอาคารเสริมเหล็กขนาดใหญ่ คลุมซากปรักหักพังมีรอยเท้าพระกุมารสิทธัตถะ ให้เห็นเป็นอนุสรณ์ด้วย ข้างนอกด้านทิศเหนือมีเสาอโศก ด้านตะวันตกมีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่หนึ่งสระ นักแสวงบุญจำนวนมากมากราบสักการะ ประเทศที่น่านับถือพระพุทธศาสนา ถือว่าสถานที่นี้เป็นเมืองเก่า ของสักยะแคว้นสักกะ หรือสักยะ กรุงกบิลพัสต่อกับเทวนคร ที่เป็นพระญาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บ้านเกิดพระพุทธองค์ เราก็ได้อธิษฐานให้เกิดแสงสว่าง ดวงตาเห็นธรรม ให้สิ้นการเกิด เช้าวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2551 ถวายพระพุทธรูป พระเจ้าทันใจแล้ว ออกเดินทางไปกุสินารา ถึงเวลา 17.00 น.เข้าที่พักแล้วเข้า วัดกุสาวดี ตั้งฐานพระเจ้าทันใจที่นั่น วัดกุสาวดีอยู่ไม่ไกลจากพระสถูปถวายพระเพลิงพุทธสรีระ เช้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2551 เข้าสักการะบูชาพระสถูปปรินิพพาน ที่สารวโนทยาน ผู้คนได้สัมผัสกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิต คือพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ได้นั่งสมาธิปฏิบัติบูชา สวดมนต์ไหว้พระ ถวายผ้าห่มพระพุทธรูปปางปรินิพพาน ทุกคนปลาบปลื้มบางคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เพราะเสียใจที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้าไม่ทัน ทุกคนได้ธรรมสังเวช แล้วไปวัดกุสาวดี ต่อด้วยสถานที่ถวายพระเพลิงพุทธสรีระ ญาติโยมสลดใจ เราก็ได้พักอยู่ที่วัดกุสาวดี คณะญาติโยมมาสมทบ สวดฉลองพระเจ้าทันใจ ที่นี่องค์ใหญ่เกือบ2 เมตร และเมืองนี้เคยเป็นเมืองของพระเจ้าจักรพรรดิหลายยุคสมัยต่อกัน อากาศเย็นสบาย บรรยากาศปลอดโปร่ง เช้าวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2551 เดินทางไปกรุงราชคฤห์ซึ่งไกลมาก เมื่อไปถึงก็มืดแล้ว พักโรงแรม เช้าวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2551 ร่วมสร้างพระเจ้าทันใจ ชมมหาวิทยาลัยนาลันทา สักการะพระพุทธองค์ดำ ซึ่งน่าศรัทธาเลื่อมใส มีเหล่าเทพรักษามาก แล้วกลับมาวัดไทยราชคฤห์ ตอนบ่ายขึ้นเขาเข้าสู่สวนไผ่เวฬุวัน วัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา มีสระน้ำใหญ่ มีเศษอิฐที่เป็นกุฏิของพระพุทธเจ้าและพระสาวก ที่นี่ยังเป็นที่พระพุทธเจ้าประทานโอวาทปาติโมกข์ ตอนบ่ายขึ้นเขาคิชกูฏ บนยอดเขาสูงประมาณ 2 กิโลเมตร กราบสักการะพระคันธกุฏิของพระพุทธเจ้า ถ้ำสุรชาดา เขาทิ้งโจร บรรยากาศเหมือนพระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ คลื่นของพระพุทธองค์ยังคงอยู่ไม่เสื่อมคลาย เช้าวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2551 ถวายพระเจ้าทันใจ ทานอาหารถ่ายรูปร่วมกัน สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา ออกเดินทางไปยังเมืองกัลกัตตาพักหนึ่งคืน วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2551 เวลา 10.00 น.เดินทางกลับประเทศไทย ถึงสนามบินสุวรรณภูมิเวลา 11.00 น.กลับที่พัก พระเจ้าทันใจมีสูตรการสร้างมาจากพม่า ทำเสร็จในวันเดียว มีการอาราธนาพระบรมสารีริกธาตุบรรจุในเกศาพระองค์ ในการสร้างพระเจ้าทันใจนั้น พระคุณเจ้าทางภาคเหนือ สวดเชิญเรียกสูตรพร้อมพุทธาภิเษกเบิกเนตรบรรจุแผ่นดวงของคณะเจ้าภาพ พร้อมเคล็ดเสร็จ พร้อมเบ็ดเสร็จทันใจสำเร็จทันใจธรรมะมีความเข้าใจในกระแสญาณมากยิ่งขึ้น คณะได้บุญเต็ม ตื้นด้วยกุศลผลบุญ สร้างพระเจ้าทันใจในแดนพระพุทธองค์5องค์5เมือง13วัน ในแดนพระพุทธองค์จารึกไว้ในความทรงจำตลอดกาล อินเดียสารธรรมให้เห็นความเหลื่อมล้ำทางสังคมมนุษย์ของอินเดีย มีการถือชั้นวรรณะและเมืองเทพเจ้า มีเทพเกือบพันองค์ ความเชื่อของคนอินเดียมีความเชื่อเต็ม 100% ในทุกเรื่อง เมื่อมีความเชื่อแล้วเชื่อแทบหมดหัวใจ หรือพวกชนชั้นล่างของสังคมยากจน มีขอทานมาก เป็นสถานที่สร้างบารมี ของพระมหาโพธิสัตว์ผู้ปรารถนาพุทธภูมิ ปัจเจกภูมิ อรหันตภูมิ เอตทัคคะ ดินแดนชมพูทวีปศูนย์กลางสร้างบารมีไปอินเดีย คือการไปสร้างบารมีให้เต็ม การได้ไปอินเดียได้พบความหลากหลายของความเป็นอยู่ มนุษย์ร่วมโลก แต่แตกต่างสูงต่ำลักลั่น ผู้ได้ไปดูชมความเป็นอยู่คนละขั้ว ความเสื่อมล้าหลังและเมืองแห่งไฮเทค ไฮเทคโนโลยี โลกอนาคตอย่างรวดเร็ว และผู้คนยากจนยากไร้ เห็นความเป็นไปหลากหลายแล้วเห็นธรรม จากของจริงสถานที่จริงความเหลื่อมล้ำทางสังคม จึงทำให้เกิดสลดสังเวช พระมหาโพธิสัตว์จึงได้ค้นหาทางออกจากสิ่งเหล่านั้น จนบรรลุความสำเร็จสูงสุด ถ้าใครยังไม่ได้ไปสัมผัสครั้งหนึ่งในชีวิตขอให้ไปเยือน อินเดียแดนพระพุทธองค์ พุทธภูมิ ดินแดนสร้างบารมี อินเดียยังเปิดประตูรับผู้แสวงบุญตลอดกาล ทั้งร่องรอยอารยธรรมเจริญสูงสุด และเสื่อมสุด สิ่งก่อสร้างของพระพุทธศาสนาที่พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าปัสเสนทิโกศล อนาถบิณฑิกะเศรษฐี นางวิสาขา พระเจ้าอโศกมหาราชในยุคเจริญสุด และถูกทำลายลงเหลือเพียงซากปรักหักพัง ให้เห็นอนิจจังของความเสื่อมของวัตถุ และผู้คน ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ถ้าได้ไปสัมผัส ศรัทธาย่อมมีมากขึ้นและเข้าใจธรรมะ พระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ลึกซึ้งและเข้าใจปรัชญาชีวิต และเห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้น มีชีวิตเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น สู่ความสำเร็จสูงสุดของชีวิต ด้วยการดำเนินชีวิตในหลักศีลธรรม ค้ำจุนชีวิต เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสักครั้งหนึ่งในชีวิต ขอเชิญชวนไปสัมผัสจะได้ประสบการณ์เหนือจริง เหนือคำบรรยายใดๆ หลวงปู่เทพโลกอุดร ตามคติจีนเชื่อว่าเป็นพระปินโตภารทวาชะ กลับจากอินเดียกลับมาพักที่วัดพระธาตุภูเพก ร่วมงานมาฆบูชา มีกิจกรรมรักษาศีล เจริญภาวนาฟังธรรม เวียนเทียน มีคณะโยมมาปฏิบัติธรรม รักษาศีล ทำวัด เวียนเทียน ภาวนา น้อมรำลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าประทานโอวาทปาติโมกข์ เป็นวันที่คณะสงฆ์มาพบกัน โดยไม่ได้นัดหมาย สงฆ์ที่มาล้วนแล้วแต่พระพุทธเจ้าอุปสมบทให้ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา สงฆ์ที่มาล้วนเป็นพระอรหันต์ขีณาสพจำนวน 1,250 รูป ที่สวนไผ่เวฬุวันกรุงราชคฤห์ วัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา เดี๋ยวเราจะมาติดตาม เรื่องราวในตอนต่อไป ด้วย ที่ว่า บทความนี้เป็นบทความที่ยาว มากพอสมควรโปรดติดตามตอนที่2ซึ่งหลังจากกลับอินเดียแล้วเราก็จะเข้าไปสู่ถ้ำวัวแดงถ้ำทิพย์นครถ้ำเขาพนมฉัตร รอติดตาม